แต้มแรกแหกหมานครับผม งามเด้อครับพี่น้องมันขึ้นมาอีหลีกันนะครับ ครับ โอ้เห็นว่าครับ ยังใจเลยครับผม โอ้ของแท้ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง อาเทให้พี่ให้น้องเบิ่งลูก ผลงานวันนี้ครับผม สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีไอ้น้องสุภูสุคนครับ วันนี้ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมายามจั่นครับผม หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ยามไปก็ ได้สามได้สามสี่ตัวครับผม ปลาไม่ค่อยเข้าครับ มันร้อนหลายครับผม แต่มื้อนี้นี่ เป็นนิมิตหมายดีอยู่ครับผม ฝนตกครับเมื่อคืนพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม แดดกำลังออกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อนี้ผมสิหมานบ่ครับ แต่ถ้าฝนตก แล้วมันปลามันจะเข้าครับพี่น้อง สวนปาล์มก่อนครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยดีตลอดมาครับผม ฝากทั้งคลิปใหม่ล่าสุดและคลิปที่ผ่านมาด้วยเด้อครับผม คลิปที่ ผมลงก่อนหน้านี้นะครับ ปลาเข้าดีครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมผู้ใด ท่านใดที่ยังไม่เคย เข้ามารับชมนะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับผม หมานครับครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หมานหรือบ่หมานเดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกันครับ ปกติลั่นดีเลยนะครับในนี้บ่ค่อยลั่นแล้วครับผม ยังอยู่ดีครับ ไปเบื้องหลังพูนแล้วครับพี่น้อง อีกหลังนึงครับผมของไม้ส่วนปาล์มครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง เรียกไปไกลๆก็เห็นแล้วครับว่าลั่นว่าลั่นครับผม โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง พูดครับพี่น้อง ลั่นครับผม ครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยครับ อุ้ยบรรยากาศครับผม ครึ้มไปครึ้มมาอยู่ครับพี่น้อง จะโตกับโตครับผม โอ้ มีเสียงดีนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำขึ้นมาเต็มเลยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปพร้อมกันครับว่ามี แต้มมีตัวบ่ครับแต่พันบดีนครับผม ครับ ให้น้องวิ่งไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ของแท้ครับพี่น้อง ครับผม โอ้ ทางนี้ก็น้ำครับผม น้ำอ้อมเลยครับผม ผมต้องได้เอาไปพูดหรอครับพี่น้องอันตรายครับผม ยังใจเลยครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งแต้มแรกไปนำกันครับผมว่าใหญ่ซ้ำใดครับ โอ้เอาขึ้นไปอีกครับพี่น้อง อันตรายครับผม โอ้หัวครับ ยังใจเลยครับผม ครับพี่น้อง รูปลายอยู่หรอครับผมพี่น้อง ครับ โอ้เต็มเรียกมาแล้วครับผม ยังงามครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง เต็มแรกแห้งหมานครับผม ครับพี่น้อง อนุญาตเก็บปลาเลยครับผม มาแล้วครับเต็มแรกครับผม ครับ เต็มแรกงามๆครับผม เดี๋ยวไปต่อไม้ส่วนยางเลยครับ แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปลุ้นในส่วนยางน้อยครับผม หมานบ่ครับนี่ผมก็ย้ายเข้าไปกลางเฮอะไม้เลยครับผม หันลั่นเลยนะครับพี่น้อง โอ้ครับ โอ้ โอ้ ส่งส่งอยู่ได้หรอครับพี่น้อง ยังอยู่บ่ล่ะครับ มียังบ่ล่ะครับ โอ้ มีบ่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับ เอ้า ลั่นเป่าครับพี่น้อง อ่า โอ้ซีแม่นลมเมื่อคืนนี้สะบอครับลมแห้งครับผมเมื่อคืนใส่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกหลังใหม่ครับ หลังต่อไปครับผม อืมอย่างนั้นก็อุ่นใจแล้วครับพี่น้อง ลุ้นครับเอ้าพี่น้อง ลั่นอีกแล้วครับ โอ้มีน้ำขึ้นมาอยู่ครับผม น่าจะมีตัวอยู่ครับพี่น้อง นะครับ น้ำเปียกหมดเลยครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับ ผมว่ามีตัวนะครับแต่ว่าจากสิใหญ่สำใดหรือป่าย่างเหรอครับ ลุ้นๆครับพี่น้องไดีแล้วครับ มีเสียงดีแล้วครับผม โอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับ ตัวงามครับ เบิ่งตัวปลานำกันครับพี่น้องวันนี้ ลุ้นไปพร้อมกันครับผม เออครับพี่น้อง ตัวใหญ่ส่ำใดครับ โอ้ตัวงามเด้ครับพี่น้องมันขึ้นมาอีหลีกันเลยครับ ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บปลาก็ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาไปต่อหลัง สุดท้ายของมุมนี้ครับผม จุดนี้ครับ ผมเพิ่งย้ายจาก ตรงที่รกๆนะครับ ออกมาเอาออกมาไว้ ตรงขั้ว ขั้วไม้เก่านะครับพี่น้อง ครับ นะครับ เอ้าพี่น้องอีกแล้วครับผม โอ้ มือแรกลั่นนะ ผมมาใส่นะครับฝาลงบ่อสนิทครับผม แต่มือนี้ครับบ่มีหยังครับ บ่เปียกบ่หยังไหมครับ นี่ครับที่จริงเขาปลาเข้ามันต้องเปียกตรงนี้นะครับ มันต้องเปียกตรงนี้นี่บ่เปียกหยังครับผม ลุ้นกันเบิ่งครับ ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง มีหยังบ่ล่ะครับ โอ้มีแต้มเลยเนี่ยครับพี่น้อง ครับผม ตรงงามอยู่ครับผม เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนครับ ปลาไปนำกันครับ ครับตัวปลาที่ได้ครับพี่น้องอย่างงามเลยครับผม โอ้ครับพี่น้อง มาแล้วครับ งามอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ไปเบิ่งอีกจุดนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับผม จุดนี้นี่เคยลั่นประจำนะครับในโค้งนี่ เมื่อมันจะกล้าครับพี่น้อง ฝนกำลังจะมาอีกครับเมื่อกี้นี่ยังแดดอยู่เลยครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยว ครึ้มอยู่ครับผม โอ้อากาศดีครับครับมื้อนี้ มันมากครับพี่น้อง หลังนี้ครับผม ยังอยู่ดีครับผม บ่ลั่นครับพี่น้อง ไปเรื่องล่างต่อไปครับผม สองหลักสุดท้ายครับพี่น้อง ครับผลงานมื้อนี้ครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม อีกสองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ยแต่อ่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครับ ครับ อ้าวลั่นนี่ครับพี่น้อง โอ้ เพื่อนสิมานนะครับ ลั่นแบบนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ อันนี้ผมก็มาขุดลงเมื่อวานนี้ครับ ปลาข้อครับผม ไซส์งามอยู่ครับพี่น้อง ไซส์งามอยู่ด้วยครับพี่น้อง ครับผม งามนะครับ ติดเพิ่มเรื่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ถึงอยู่ครับ เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ครับผม เอามาเอามา ครับผมตัวยังงามนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง ครับผม ตัวงามครับ โอ้ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง หลังนี้ครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ย้ายมาใส่มื้อวานมื้อก่อนเนาะครับ เมื่อวานบอลั่นครับผมมื้อนี้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ที่มีอย่างเท่านั้นแหละครับ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ตกตกพี่น้อง จุดที่ผมใส่ว่าเอายากมากครับผม เปียกอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเปียก ย้อนป่าหรือว่าไม้มันดูดน้ำมานะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้อง อุ้ย นี่ก็ล่มนะครับผม จะเอาขึ้นได้บ่ครับชันขนาดครับฝั่งกันครับ พี่น้อง ผมต้องจะยกมานี่ครับผม ดินบ่ล่ะครับ โอ้มีดินอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องเอาขึ้นก่อนครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เอาละครับ โอ้ย ครับ อยู่ข้างล่างผมก็ได้เบิ่งแค่เพื่อนๆครับผม นี่ทำเลยครับโอ้พี่น้อง ครับผม ตัวยังงามเลยครับผม โอ้ พี่น้องเฮ้ยโดดใส่กล้องเลยครับผม ครับผม ตัวงามตัวข้างหน้าจะได้เจ็ดแปดขีดด้วยครับผม ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ยามจัดเรียบร้อยแล้วครับผม เบิ่งผลงานมื้อนี้นำกันครับ สุดยอดครับผม มันสุดยอดครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่ง อยู่บ้านต่อครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมหน่อยเด้อครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่ออยู่บ้านครับผม มาเบิ่งผลงานวันนี้ครับผม ให้หลานน้อยเทให้เบิ่งครับอ่ะฉันได้แกะแกะเทเลยลูก เดี๋ยวให้หลานน้อยเทให้เบิ่งครับผม ผ่านปลาน้อยได้นี่ครับพี่น้อง อาเทให้พี่ให้น้องเบิ่งลูก ผลงานวันนี้ครับผม
โอ้
พี่น้องตัวนี้ครับโอ้เอามาลูก บางช่วงบางตอนก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม
นี่ครับ เอฟ ซีโคตรใหญ่เลย
โอ้ ครับยังไม่ใหญ่ตัวนั้นนะตัวนี้นะใหญ่ลูก
ว้าย อันนี้กับ โอ้ไม่ไข่นั่นน่ะ โอ้
ตัวผู้ลูกตัวนี้ตัวผู้
ว้าย โอ้ตัวผู้รอดไป
อ่า
โอ้ยสะดุ้ง
ครับผม ยังม่านครับพี่น้อง
โอ้ ได้เหนียวเฉย
ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ว้าย